สวัสดีครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยครับกับรายการนี้เลยครับคนจริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง และเรื่องที่เราจะไปจริงจังกันในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่น่าจริงจังของเด็กในวัยเรียนทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นมัธยมประถมหรือมหาลัยครับก็น่าจะผ่านการทำงานประเภทนี้ครับวันนี้เราจะไปจริงจังกันในเรื่องของการผลิตสื่อนำเสนอนั่นเองครับจะมีวิธีการอย่างไรบ้างครับเราไปชมกันเลยครับ
ในขั้นตอนแรกครับก็คือการวางแผนการผลิตนั่นเอง เป็นการวางแผนร่วมกันระหว่างคณะทำงาน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยครับเจ้าของโครงการ เพื่อนร่วมงานคนจัดทำสื่อรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ร่วมกันคิดถึงสื่อที่จะผลิตเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่จะนำเสนอ การวางแผนรายละเอียดถึงการกำหนดขอบเขตเนื้อหาเรื่องราว วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ตลอดจนความคาดหวังที่จะได้รับ การวางแผนนี่คือการเตรียมพร้อมล่วงหน้านั่นเองครับผม หลังจากการวางแผนการผลิตร่วมกันเสร็จแล้วในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนที่สองคือการเลือกสื่อนั่นเองครับ หลังจากมีการวางแผนร่วมกันแล้วครับ จึงกำหนดสื่อว่าควรจะผลิตสื่อที่ใช้ควรจะเป็นสื่ออะไรทำอย่างไร การเลือกสื่อที่ใช้นำเสนอ ควรเลือกให้สอดคล้องกับประเด็นของเรื่องราวที่จะนำเสนอ เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย การนำเสนอมีความน่าสนใจ สร้างความเข้าใจประทับใจและคล้อยตามกันไปอย่างกลมกลืน มาถึงขั้นตอนที่สามก็คือการผลิตนั่นเองครับ โดยโปรแกรมที่นิยมใช้กันมากเลยครับ ก็คือ Microsoft PowerPoint นั่นเองครับ ควรจะมีการออกแบบให้น่าสนใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบของข้อมูลที่จะนำเสนอ แต่ละภาพแต่ละสไลด์ควรมีความสวยงาม น่าสนใจและสื่อสารได้ตรงประเด็น ควรมีภาพประกอบ มีตัวอักษรหรือข้อความที่ไม่มากหรือแน่นจนเกินไป ใช้สีที่นวลมอง จัดองค์ประกอบภาพได้ดี ผู้ชมสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เข้าใจเรื่องราวตามที่ผู้นำเสนอต้องการครับ เมื่อจัดทำหรือผลิตสื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนที่สี่ก็คือการทดลองใช้นั่นเองครับ ควรมีการทดลองใช้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องหรือตรวจสอบการทำงานของสื่อว่าเป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือไม่ มีการปรับปรุงแก้ไขให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ควรให้ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแนะนำพิจารณาคุณภาพของสื่ออีกครั้งก่อนที่จะนำเสนอ เพื่อให้สื่อที่ผลิตมีความถูกต้องและมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับลืมไม่ได้เป็นอย่างยิ่งเลยก็คือก่อนนำสื่อไปใช้ในการนำเสนอจริงครับ ต้องมีการซักซ้อม ทดลองการนำเสนอและการใช้สื่อด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้มีความพอดีกับเวลา ความเหมาะสมในเรื่องของสถานที่แสงสีเสียง และการปรับปรุงลีลาในการนำเสนอของคณะทำงานด้วยครับ
โอ้โหครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เชื่อว่าต่อไปคงจะไม่มีใครที่จะมั่วขั้นตอนในการผลิตสื่อนำเสนอแล้วนะครับ และรายการของเราครับในเทปหน้าเราจะไปจริงจังกันในเรื่องอะไรครับ ติดตามกันเอาไว้ครับกับรายการนี้นะครับ คนจริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง สวัสดีครับ
จริงจังแค่ไหน แค่นั้นถึงเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้ง ถึงเก้าสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา